สวัสดีค่ะ ดิฉัน Chaksana Pijarnสรรค์นะคะ จะมาแสดงรายการของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราค่ะ โดยเป็นการโอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ โดยเราจะเข้าไปที่โปรแกรมบัญชีนะคะ โดยเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิก Workflow และคลิกที่ลงรายวันหรือ Voucher ค่ะ โดยเราจะเลือกที่สมุดรายวันทั่วไปนะคะ รหัสสมุดคือ จี เจ ค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วเราก็จะกด เอฟ สาม หรือคลิกเพิ่มค่ะ โดยเราจะลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ห้าแปด นะคะ โดยการลงรายวันนี้นะคะ จะแตกต่างตรงที่ในช่องท้ายเนี่ย เราจะเลือก เราจะพิมพ์คำว่า C นะคะ โดย C เนี่ย จะหมายความว่า Voucher ชนิดปิดบัญชีหรือ close ค่ะ โดยโปรแกรมนะคะ จะให้เราเลือกเดือนที่ต้องการปิดงวดบัญชีค่ะ คือเดือน ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ถูกต้องแล้วนะคะ คลิกโอเคค่ะ แล้วจะเห็นจะเห็นว่าจะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้างนะคะ โดยในที่นี้เราจะเลือกปิดบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดกรณี Periodic ค่ะ คลิกค่ะ โดยเราจะเห็นว่านะคะ โปรแกรมจะบันทึกบัญชีให้ค่ะ โดยเดบิตบัญชีสินค้าสำเร็จรูปนะคะ รหัสบัญชีคือ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ โดยในนี้นะคะ โปรแกรมจะใส่หมายเหตุไว้ให้ค่ะ ว่าเป็นการปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูปปลายงวด เข้าบัญชีต้นทุนขายค่ะ โดยจำนวนเงินนะคะ คือ สองแสนห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการเครดิตบัญชีสินค้าสำเร็จรูปค่ะ รหัสบัญชีคือ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ โดยจะปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดนะคะ เข้าบัญชีต้นทุนขายค่ะ จำนวนเงินคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเครดิตบัญชีต้นทุนขายค่ะ รหัสบัญชีคือ ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ โดยจะปิดบัญชีสินค้าปลายงวดนะคะ จำนวนเงินคือ แปดหมื่นสามพัน บาทค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกรายการค่ะ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ เราก็จะคลิกที่ yes ค่ะ พอมาที่หน้าจอนี้นะคะ เราจะไม่บันทึกเพิ่มแล้วค่ะ เราก็จะ escape ออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไขรายการนี้ คลิก คลิก yes ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลองไปดูนะคะว่าโปรแกรมได้รายงานสินค้าไว้ตามที่ลงบัญชีหรือเปล่านะคะ โดยเราจะไปที่ระบบสินค้าสินค้าคงคงคลังค่ะ คลิกไปที่เครื่องหมายบวกข้างหน้านะคะ แล้วก็ไปที่รายงานสินค้าค่ะ หรือและ Price List ค่ะ แล้วเราก็จะดูที่รายงานสินค้าคงเหลือนะคะ โดยเราจะดูที่รายการรายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้มาให้นะคะ โดยสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ ชนิดสินค้าคือสินค้าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็สินค้าคงคลังนะคะ โดยของเราจะมีรหัสตั้งแต่ อี ศูนย์ หนึ่ง ถึง อี ศูนย์ สี่ ค่ะ โดยพิมพ์ยอดคงคลังณวันที่ เราจะต้องใส่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าแปด นะคะ เมื่อรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็คลิกโอเคค่ะ โดยในที่นี้นะคะ เราจะปริ้นออกทางจอภาพ คลิกปริ้นค่ะ โดยเราจะเห็นนะคะว่า รายงานมูลค่าสินค้าคงคลังนะคะ โดยเรียงตามรหัสสินค้าค่ะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ รหัส อี ศูนย์ หนึ่ง เครื่องปรับอากาศรุ่น Heavy Duty จำนวน หนึ่ง เครื่องค่ะ รหัสสินค้า อี ศูนย์สอง เครื่องปรับอากาศรุ่น Inverter จำนวน หนึ่ง เครื่องค่ะ รหัสสินค้า อี ศูนย์สาม เครื่องปรับอากาศรุ่น Econo จำนวน สาม เครื่องค่ะ รหัสสินค้า อี ศูนย์สี่ เครื่องปรับอากาศรุ่น มิสเตอร์ Slim จำนวน เก้า เครื่องค่ะ รวมทั้งหมดคือ สิบสี่ เครื่องค่ะ เมื่อเราดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด Escape ที่หน้าจอที่แป้นพิมพ์ค่ะ เพื่อออกจากรายการนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิก Cancel ค่ะ ที่ด้านล่างค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ